เพราะว่ามีการจัดไส้อาหารขนมหวานนะคะแล้วก็ไส้การเรียนรู้ไม่ควรพลาดเขาร่วมสร้างงานไว้เทเดียวเทศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่ค่ะรวมส่งเสริมการท่องเที่ยว 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เทศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาได้มีการจัดงาน Summer Sweet 2023 เทศกาลขนมหวานและก็เครื่องดื่มต้อนรับหน้าร้อนโดยภายในงานค่ะก็มีเหล่าผู้ประกอบการร้านค้าทั้งในพื้นที่แล้วก็จากหลายจังหวัดนะเขายกขบวนสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจัดจำหน่ายอย่างคับคั่งค่ะเมื่อยังได้เห็นวีดุลไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่นุ่มหวานไอศครีมแล้วก็เครื่องดื่มรวมว่า300เมนูเลยนะจากหลากหลายแบรนด์ดังรวมถึงแบรนด์ใหม่ด้วยที่ว่าต้องการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งก็มีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์เพื่อธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟซอฟต์แวร์ร้านค้าแล้วก็แฟรนไชส์ที่น่าสนใจให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนี่แหละได้เข้ามาศึกษาเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจของตนเองเสริมสร้างรายได้จากอาชีพใหม่แล้วก็อาชีพเสริมอีกด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ภายในศูนย์ประชุมนะครับก็ยังมีการจัดงานรวมกันอีก2งาน นั่นก็คืองาน Falling in Food Festival 2023 เทศกาลอาหารนานาชาติ ที่ร่วมเอาร้านอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดังไว้ในงานนี้งานเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสัญชาติไทยจีน
อืม ค่ะ
ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่งเศส และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงงาน หาดใหญ่ Learning Fair 2023 มหกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็ก ที่รวบรวมสถาบันการศึกษา สถาบันเสริมทักษะ สถาบันแนะแนวการศึกษา และก็สินค้าและบริการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงวัยรุ่นนะครับ และกิจกรรมท่องอวกาศกับท้องฟ้าจำลอง
อืม
พิพิธภัณฑ์สัญจร ตอนเรื่องราวจากเข้าซัดโดย PSU Museum กิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยคาราวานวิทยาศาสตร์ อพวช และคลาสทดลองเรียน 6 วิชา ที่เรียนได้ตั้งแต่อายุ2 ขวบเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งผู้ปกครองก็สามารถจูงมือบุตรหลานที่มารวมกิจกรรมเพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ได้
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการได้ชิมนมหวานและก็อาหารแสนร้อยไปด้วยนะครับเรียกได้ว่ามาเพียงครั้งเดียวได้เที่ยวถึง3งานเลยทีเดียว
อืม
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าร่วมงานมหกรรมดัง3งานได้ที่ศูนย์ประชุมมอ.หาดใหญ่ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับ
นี่นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถจูงมือบุตรหลานนะ
ครับ
พาลูกไปเล่เรื่องมหกรรมใช่ไหมเกี่ยวกับการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กแล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถไปเดินชิม
มันครับ ใช่ครับ
ชมอาหารต้องบอกว่าโอ้โหไปเลยละลานตามากเลยยังได้เห็นบางดุนนี่ลงเลยของหวานไปแล้ว
ครับ มันครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวไปแล้วได้ครบทั้ง3งานเลยนะครับได้ทั้งความรู้อิ่มทั้งคุ้มกันครับน้องสาวหน่วยงานนี้
ไปไหมคะ ใช่ มันแหละเจ้าว่าน้องเจ้าหน่อยต้องไปละนะคะไม่ต้องไปถึงตรังไปเถหมอหาดใหญ่ตรงนี้ที่ศูนย์ประชุมนะก็ได้ครบทั้ง3อย่างเลยนะคะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ อืม